เออสุราใจกู่ะดิเนยอายุมาแกจุด้าพร่องหน่ดิเชนน้องไม่อาไม่ชน้องไม่ทุเลาพร่จูแลาพ่อพี่เอาต่จูแลพ่จูลพรอพี่หลับเพลือแา่ละองหลับเพลอ่แต่ต้องเพลอหน่ะดิแค่วูค่อภิษกนบาใสเนาะเอารวาบ้นเวยพี่มีเพลืบันเวจะบุนหน่ดิก็นอนที่ไหนมาดูดีใจนี่ไปช่องลปะมาช่างเออโนี่ไปช่องลปิต่ดีใจเดีวไน้อละเดเดยวจูทงทอกับพ่อพ่อหอแต่ไปบักเลยจืดมีบ้านเวเอาวุย น่ะพี่อ่ะไปช่องเว้งมั้ยอีแม็กกี้แมม่าบาเลยจะหาตอตีลออ้าล่ะอ๋อจอนทีตอพี่เนี่ยจะโยหาปุตีลอเนี่ยมามาบาบัตต่าฮออ่าดาปุยดาตอพี่พี่จองฮ่าหลบกันนทีอะอติบําเนี่ยจะหลึกเลยอานอหลึกพี่อ่ะนอลุมาเฉเม็ดมาไว้ไปนูปุล่ะนอบานเนี่ยน่ะซิลิพี่เนี่ยนะตอตอตีลอชีชีประได

น้อหลบายเอาบนอนอกวาดิสายอนาที <c oughs> um, ่ฟุลเอ๊อเปียทุกงเ่าฟักจุลาฟองกวาดิสายอ่เบุนน้อแลกวี่เรากวาดิสายจะกูวัดิสายอย่เปี่ือยานอกวาดิสายเี่ต้องอยามมันช่วแ่ไม่ทุกเล่าฟัอจุล่าฟองให้โทษแล้วเ้าัท่่งพอจูบ่องจ้ามเปดู่มลูกเหลอเพ่เนาะเงที่เรล้มเข็เหลอเไม่ให้ลักเตอร์เมลักเตอรกวดิสายเนาะตอนนี้เล่าเกี่ยวตอนนี้เปล่าเกี่ยวหลเล่ลงที่วมาต้เวลาจุเลยาฟอทุ่อเ่าฟองไม่รู้ว่า ที่วินมันดูหาเตียีพีมาะลูเพลน้ลคุ่ยได้เยอะดหาซากลงมาเดนตัวกวดส้องนเาวดิสาลู้องกวดส่ลายตัยให่เลงเทาอยู่เพลมเมลูกมีอะเพลิยาหลงจะกลิกกีโกเมตีอาวนอเอเวลาโอเาลู้ของลู่ถึงัวยาว ဟုတ်ကဲ့ပြုံးတော့နားလို့အဝေးပုံပေါင်းချာကအေးရအိုခလာဣဘိနတို့လားအဝေးထွာအေးလောင်သေးတာအယူလဖလောလောပိုင်ရဗူယူလနာမလီကီကွန်မဲမဲလားအယူလဖလောအဝဲအမောဟိုမှာမတ်ဟောမှာကိန်းဟောကွန်မဲရဗိနတို့နော်သေတာဟောနေတာတားဟောပံကောဟောမန်နီယဗော អបាលុតតែរបស់រូបរបស់នេះយើងអាប់លើមកផងណាលោកកណ្ដោណោទៅយ៉ាយអ្ហូគេគិលឡៃលឿនគិលឡៃទៅប៉ះទៅវិញទៅមិញអែរបស់ណោគ្វារីសៃណោអាយូអបាលេចាបូយូល្វោលងទៀមគិលផងលុតមញ៉ាលងទៀអូបាក្លោអាក្លោប៉ៃប៉ោលុតមញ៉ាទៅណោអូគីកូមេតែខ្លោយ៉ាវណោអបាតែយូល្វោអេស៊ីយ៉ាយីគិលផាណេទីគូមេតែផ្លុំលៃពី2លក ாய் អាវេហ្វេសប៊ុកក ਾਲ ឡោយយ៉ាប៊ុន